สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องละครดี เรื่องย่อละคร เสือตัดสิงห์ ลิงหลอกเจ้า นำแสดงโดย นิววงศกร รับบทเป็น จักร นายสถานีรถไฟ ไนกี้ นิธิดล รับบทเป็น คฑา คนขับเรือเมล์ นาย มงคล รับบทเป็น สังข์ พระเอกลิเก โก๊ะตี๋อารามบอย รับบทเป็น ไม้เอก ตลกคาเฟ่ น้ำตาลวิลาสินี รับบทเป็น กะทิ มายด์วรัทยา รับบทเป็น ดุจดาว หมูกรด รับบทเป็น ป๋าสิงห์ บอยโชคชัย รับบทเป็น บิ๊ก หนุ่มสันติสุข รับบทเป็น อาชา ตุ๊กชนกวนันท์ รับบทเป็น ฟองทอง ปายสิตางค์ รับบทเป็น จูดี้ พลอยพิมพ์ฉัตร รับบทเป็น ไข่กุ้ง พวงเชิญยิ้ม รับบทเป็น กำนันอ้า เอ วีระชัย รับบทเป็น สารวัตรเกี๊ยก เล็กสมชาย รับบทเป็น เสยัก การปลอมตัวของสี่เสือสายลับระดับพระกาฬเพื่อทำภารกิจล้างบาง เส้นทางแห่งความชั่วของป๋าสิงห์ผู้ทรงอิทธิพลระดับประเทศจึงเริ่มต้นขึ้น ณ บ้านห้วยกระทิงทอง เมืองติดชายแดนที่อยู่ใต้อิทธิพลของป๋าสิงห์สีหราช ผู้ที่ฉากหน้าดูเอื้อเฟื้อต่อชาวบ้าน แต่เบื้องหลังดำมืดไปด้วยธุรกิจผิดกฎหมาย หลบหนีได้ทุกครั้ง ธุรกิจมืด เช่น บ่อนคาสิโน หรือบ่อนการพนัน ถูกซ่อนตัวอยู่ในโรงแรมบนเกาะส่วนตัวของป๋าสิงห์ การเดินทางไปที่คาสิโนต้องใช้เรือเมล์ข้ามฟากเท่านั้น ในวันหนึ่งมีนักพนันเดินทางเข้ามากกว่า 300 คน ตลาดห้วยกระทิงทองเป็นตลาดค้าอาวุธสงครามที่ผิดกฎหมาย ลูกค้าของป๋าสิงห์คือกลุ่มอิทธิพลมืดทั่วประเทศ โดยใช้การขนส่งทางเรือและรถไฟเป็นหลัก มีเงินสะพัดกว่า 1,000 ล้านบาท นอกจากคาสิโน และค้าของเถื่อน อีกสองธุรกิจมืดของป๋าสิงห์คือการค้ายาเสพติดและค้ามนุษย์ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นผู้ค้ารายใหญ่ระดับประเทศ โดยจะถูกกระจายไปทั่วประเทศทางรถไฟ ทางการจึงได้จัดตั้งหน่วยลับพิเศษชื่อ โกลเด้นบูล ที่จะนำเอานายตำรวจยอดฝีมือทั้งสี่คนเข้ามาแทรกซึมเพื่อรวบรวมหลักฐานกวาดล้างอิทธิพลของป๋าสิงห์ที่แม้แต่กฎหมายก็ทำอะไรไม่ได้ จักร นายรถไฟ หรือพันตำรวจตรี ดร.จักร วรเกิดเกียรติ เชี่ยวชาญการวิเคราะห์และหาจุดอ่อนของเป้าหมาย วางแผนการจู่โจมระยะไกลและระยะประชิด เชี่ยวชาญการต่อสู้และอาวุธทุกชนิด คฑา นายท้ายเรือเม หรือนาวาตรีคฑา สลายไพลี เชี่ยวชาญด้านการต่อสู้ในระยะประชิด เชี่ยวชาญด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ ชำนาญการใช้เทคโนโลยีเพื่อการรบ ขับขี่พาหนะทางน้ำได้ทุกชนิด สามารถดำน้ำได้นาน 3-5 นาที สัง พระเอกลิเก หรือสิบตำรวจสัง สุวรรณแท้ เชี่ยวชาญการสอดแนมและค้นหาแหล่งข่าว ชำนาญการแฝงตัว ชำนาญด้านกลยุทธ์การเจรจาต่อรอง สามารถใช้กลยุทธ์เอาตัวรอดได้ ชำนาญการเล่นลิเกและการขับร้อง ไม้เอก ตลกคาเฟ่ หรือไม้เอกยิ้มระรื่น เชี่ยวชาญการค้นหาสิ่งของและซ่อนของ เชี่ยวชาญการปลอมตัวและสวมบทบาท มีทักษะในการเล่นตลกและมายากล มีทักษะมือเบา สามารถหยิบของได้อย่างแนบเนียน ภารกิจของสี่เสือสายลับระดับพระกาฬดำเนินไปอย่างลุ้นระทึก ปัญหาและอุปสรรคต่างๆถาโถม ทั้งจากบิ๊ก มือขวาของป๋าสิงห์ จากเมียทั้งสามของป๋า อย่างฟองทอง จูดี้ และไข่กุ้ง รวมไปถึงปัญหาหัวใจที่จักรต้องรับมือกับกะทิ ตำรวจลูกสาวกำนัน ส่วนคฑาก็ดันไปมีใจให้กับดุจดาว ลูกสาวแสนดีของเจ้าพ่ออย่างป๋าสิงห์อีก แล้วภารกิจนี้จะสำเร็จลุล่วงหรือไม่ คงไม่ใช่แค่ความเก่งฉกาจและความร่วมมือร่วมใจของทีมโกลเด้นบูลเท่านั้น เพราะในภารกิจยังมีเรื่องราวอีกมากที่รอการค้นหาคำตอบว่า ใครคือบอสผู้อยู่เบื้องหลังสูงสุดของเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามชมกันต่อได้ในละคร เสือตัดสิงห์ ลิงหลอกเจ้า ที่ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ เวลา 19.00 น.ทางช่องเวิร์คพอยท์ ช่อง 23 และดูย้อนหลังที่แรก เวลา 20.00 น.ทางช่อง TrueID ก่อนจากกันรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง LaKornDee ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ